ได้ไหมการทำรง้าสยุตพี่เขาใหญ่เลยนี่แล้วไปเก็บทีอีข้างอีข้างอีข้างก่อนพี่มาถึงแล้วมาเก็บ เ,เอาลัะค่ะไปบ,าบายย้านยังอ่ะคูบโบเอาลัะค่ไปบ้านแล้วเหรอโฮโฮสวัสดีค่ะ <โฮ S 2> สวัสดีป้าไม้ยังสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย,บาย,บาย